สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง แฟนๆ นะคะ ของหมอตุ๋มพาเลาะนะคะ มื้อนี้นะคะ สิพามาทดสอบด้านสุขภาพนะคะ เนื่องจากเมื่อวานนะคะ มีคนไข้มาปรึกษาหลายคนนะคะ โดยเฉพาะคนไข้ในชุมชนนะคะ เพิ่นก็สิมีปัญหาเรื่องนิ้วล็อกนะคะ มีปัญหาเรื่องการสั่งการของสมองนะคะ มันช้านะคะ หรือมันเฮ็ดบ่ได้นะคะ เฮาสามารถทดสอบแล้วก็แก้ไขได้ง่ายๆ นะคะ โดยเฉพาะการใช้นิ้วก้อยนะคะ ซึ่งนิ้วก้อยเฮานะคะ สิเป็นตัวสั่งการได้ดีนะคะ สั่งการมาจากสมองนะคะ แล้วก็เฮ็ดให้เฮาทดสอบได้ง่ายนะคะ ตัวอย่างนะคะของคุณยายนะคะ คุณยายคนนี้นะคะ คุณยายลองเอานิ้วก้อยลงนะคะ ลงพื้น ลงที่ฝ่ามือทั้งสองข้างค่ะ คุณยายทั้งสองข้าง คุณยายก็เฮ็ดได้นะคะ คุณยายเอาลงนะคะ เอานิ้วนางขึ้นค่ะ นิ้วนางขึ้น นิ้วนางขึ้น เอาเฉพาะนิ้วก้อยลง
มันบ่ขึ้น
อันนี้ลงบ่ได้นะคะ อันนี้ลงบ่ได้นะ ก็สิเหลือนั่นหลายเติบนะคะ แล้วก็คุณยายอีกคนนึงก็ อันนี้ก็ได้ส่ำนี้ติยาย เออ ได้ส่ำนี้แม่นบ่ ปวดบ่ค่ะ เฮ็ดจั่งซี้ปวดบ่ ปวด ลองกด มันแก้ เฮาต้องค่อยๆ แก้ไขนะคะ เพราะว่าเส้นเอ็นตัวนี้นะคะ มันยึดมาจากข้างบนนะคะ คุณแม่ลองกดมาจากข้างเทิงนะคะ วิธีแก้ไขนะคะ ค่อยๆ กดนะคะ ค่อยๆ แล้วกด แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆ ไล่ลงมาเรื่อยๆ เฮาต้องค่อยเฮ็ดนะคะ หลายคนลืมไปนะคะ บ่เคยทดสอบเบิ่งก็สิรู้สึกว่าเฮาบ่ได้สนใจมันนะคะ ค่อยๆ กดลงมาค่ะ บ่เคยสนใจจักเทื่อ หลายคนเฮ็ดบ่ได้เด้ค่ะ เฮ็ดบ่ได้ กดทั้งสองข้างเลยค่ะ คุณแม่ ได้บ่นะคะ ซึ่งคันเฮาสามารถสนใจมันนะคะ ค่อยๆ เฮ็ด ค่อยๆ แก้นะคะ นิ้วเฮาก็สิอ่อนลงนะคะ อ่อนลงแล้วก็ป้องกันการข้อติด นิ้วล็อกนะคะ ได้ แล้วก็ตัวเฮาสามารถที่เฮ็ดให้สมองสั่งการนะคะ มาที่นิ้วเฮานะคะ แล้วก็เฮ็ดให้เกิดการ มันสิอ่อนลงนะคะ นิ้วเฮาสิอ่อนลง แล้วก็บ่ให้เฮ็ดให้ข้อติด บ่ให้เกิดนิ้วล็อกได้ นี่ตัวอย่างค่ะ คุณยายเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ ค่อยๆ กด เห็นบ่ค่ะ มันสิค่อยๆ มันสิสั่ง ตัวนี้มันสิสั่งนิ้วนะ มันสิกระทบมายังนิ้วนี่เนาะ นิ้วข้างบน ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่อยๆ ไล่ลงมา ไล่ลงมาเรื่อยๆ ไล่ลงมาเรื่อยๆ คันอยู่ เฮาบ่ได้มีแนวเฮ็ดหยัง ควรสิเฮ็ดเด้ค่ะ เฮ็ดทุกมื้อ เฮ็ด แล้วก็คันมีน้ำมัน พวกน้ำมัน มวย น้ำมันบักพร้าว น้ำมันหยังที่เฮ็ดให้มันคลายเส้นได้ก็สามารถเอามาใช้ได้นะคะ พอเฮ็ดแล้วคุณยายลองกดนิ้วก้อยลงอีกนะคะ กดลงไปนำนะคะ ตัวนิ้วก้อย เอาลงนะ มันสิค่อยๆ ลงเด้อค่ะ ถ้าเฮ็ดทุกมื้อนะคะ มันสิสามารถแก้ไขตรงนี้ได้นะคะ หวังว่าคลิปนี้สิมีประโยชน์นะคะ สำหรับพี่น้องบ้านเฮานะคะ หลายคนก็สิละเลยนะคะ บ่ได้ใส่ใจว่าเฮาต้องเฮ็ดจั่งใด หรือว่าเฮาได้ใส่ใจมันส่ำใดนะคะ คันเฮาลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ มันสิค่อยๆ เนี่ย ค่อยๆ คลายนะคะ ค่อยๆ คลาย คุณยายเอานิ้วก้อยงับลงนำ นั่นเห็นบ่คะ มันสิค่อยๆ ลงมา แล้วก็เฮ็ดให้สามารถผ่อนคลายนะคะ นิ้วเฮาได้นะคะ ลดอาการปวดได้นะคะ ลองทดสอบเบิ่งด้วยตัวเองนะคะ คันผู้ใดเฮ็ดเบิ่งแล้วรู้สึกว่ามันเบาๆ ลงนะคะ มันอ่อนลง เส้นเอ็นเฮาอ่อนลงก็ควรสิเฮ็ดนะคะ เพราะว่าคันเฮาละเลยกับมัน มันก็สิเฮ็ดให้ปัญหาสุขภาพอื่นๆ ตามมาหลายอย่างค่ะ หวังว่าพี่น้องบ้านเฮาสิสุขภาพดีขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ